สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งนะครับของ Haimax ซี เอ็กซ์ สาม นะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้ รองรับสองย่านความถี่นะครับย่านดำและก็ย่านแดงนะครับตัวนี้อ่ะเนี่ยครับ สองย่านความถี่นะครับอ่ะสอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อ่าเนี่ยครับนะครับ ทั้งดำทั้งแดงอ่า two in one นะครับอ่ะวิธีปรับกำลังส่งนะครับอ่ะก็ไม่ยากนะครับ อ่าตัวนี้การปรับกำลังส่งมันจะมีอยู่สามระดับนะครับก็คือ low high อ่า middle นะครับอ่าสามระดับนะครับอ่ะเรามาเริ่มปรับกำลังส่งพร้อมกันนะครับกด F ครับปุ๊บเพื่อจะเข้าเมนูนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับลูกศรขึ้น ไปเมนูที่สี่นะครับเมนูที่สี่อ่าเมนูนี้ High Power นี่ครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วให้กด F นะครับปุ๊บอ่ามันจะมีสามค่าเห็นไหมครับอ่า middle แล้วก็มี low นะครับ low นะครับอ่าสำหรับอ่าเฝ้าฟังนะครับแบตเตอรี่เราจะหมดนะครับแล้วก็กด F ยืนยันเพื่อจะใช้เป็น low นะครับแล้วกด exit ออกมานะครับอ่าสัญลักษณ์มันก็จะขึ้นตัว L ข้างหน้าเห็นไหมครับก็คือจะบอกเราว่าตัวนี้อยู่อ่าในกำลังส่ง low นะครับตอนนี้ กำลังส่ง low นี้นะครับมันเหมาะสำหรับเอาไว้เฝ้าฟังนะครับคือ แบตเตอรี่เราใกล้จะหมดนะครับทีนี้ถ้าเราอยากได้แรงๆก็ปรับเป็น High นะครับก็กด F ครับ เข้าเมนูเหมือนเดิมครับกดลูกศรขึ้น อ่านะครับอันนี้มัน low ก็กด F ครับอ่ามันจะมีอ่า middle ด้วยนะครับแล้วก็มี High นะครับนี่ครับถ้าจะแรงๆนะครับ อ่าอยากแรงๆนะครับก็ให้เป็น High ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ High เสร็จแล้วก็กด F ยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับปุ๊บอ่านะครับสัญลักษณ์มันก็จะบอกว่า High ตัว H นะครับก็อยู่ข้างบนนะครับ วิธีปรับกำลังส่งอของ Haimax ซี เอ็กซ์ สาม เอ มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะ ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ